135 5 นาที 111 ชาร์จ 15
ลุงไปไหนครับ ลุง ตา ตาไปไหนเอ่ย ตาจะไปไหน ตาไปเดินนอกเดี๋ยวรถไฟชน ไปเดินข้างนอกเถอะเดี๋ยวรถไฟชน ไปเดี๋ยวพาไป บ้านอยู่ไหนอ่ะ
บ้านอยู่ไหนตา ตาจะไปตลาด
ไม่ไปเดินข้างนอกเถอะไป
เดินข้างนอกตาเดินข้างใน
เมื่อกี้รถเขาแจ้งมาตา
เดี๋ยวมันมีรถมาเนี่ยตาเดี๋ยวอันตรายเนี่ย
โอ้
ไปพี่
เดี๋ยวแจ้งเขาแล้วกันให้เขาระวังแล้วกันปะ